สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับที่เราแก้ไขปัญหาเรื่องของสคุปปี้ไอนะครับซูเมอร์ X นะครับที่มีอาการเครื่องยนต์หลวมไวนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นฤดูฝนไปมักจะมีอาการเครื่องยนต์หลวม และก็อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เฟืองท้ายมีอาการหอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจากคลิปที่ผ่านมาเราได้ตรวจพบแล้วนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับได้ดูดนะครับน้ำฝุ่นโคลนเข้ามาภายในกรองอากาศนะครับโดยเฉพาะน้ำเป็นตัวสาเหตุหลักที่ทำให้เครื่องยนต์หลวมและนะครับน้ำนะครับก็จะนะครับลงไปที่ห้องเฟืองท้ายนะครับเพราะว่าที่ห้องเฟืองท้ายนะครับจะมีท่ออากาศต่อเข้ามานะครับมีรูหายใจต่อเข้ามาที่หม้อกรองอากาศนั่นเองนะถ้าน้ำเข้าหม้อกรองนั่นหมายความว่ามันจะต้องลงไปที่ห้องเฟืองท้ายได้อย่างแน่นอนนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากเรื่องของท่ออากาศท่อ ไอ ดี นะครับอ่ะมันหดตัวนะครับมันหลวมนะครับมันเกิดช่องว่างเมื่อไรก็ตามที่กรองอากาศของเราเริ่มทำเริ่มอุดตันนะครับมันจะดูดอากาศ ผ่านรูรั่วนะครับบริเวณข้อต่อกรองอากาศเนี่ยนะครับดูดน้ำดูดฝุ่นดูดโคลนเข้ามาอันนี้ก็คือฝั่งทางด้านหลังนะมันจะดูดเข้ามาฝั่งนี้มันจะดูดเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็ได้เอากาวเอาซิลิโคนนะครับมาอุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องนะครับอ่าเพื่อที่จะดูนะครับว่าน้ำมันจะเข้ามาในหม้อกรองอากาศได้อยู่หรือไม่ในส่วนของทางด้านหน้าหม้อกรองนะครับเราก็ได้ทำฝาปิดบังกันนะครับไม่ให้น้ำไหลผ่านหน้าหม้อกรองโดยตรงนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับอ่าเครื่องยนต์ของสคุปปี้ไอนะครับของซูเมอร์ X เนี่ยนะครับหรือของตระกูลคลิกพวกนี้นะครับถ้าหากว่าไปคว้านลูกโตมานะครับอะไรก็ตามที่วิ่งผ่านหน้ากรองจุดรั่วจุดเล็กๆบริเวณกรองอากาศจะถูกดูดนะครับอ่าถ้าอะไรก็ตามที่มันวิ่งผ่านน่ะนะครับวิ่งผ่านหน้ากรองวิ่งผ่านจุดรั่วนะครับมันจะดูดเข้าไปภายในกรองอากาศทั้งหมดเลยโดยเฉพาะน้ำน้ำบวกดินบวกฝุ่นบวกโคลนนะครับมันจะเข้าไปภายในหม้อกรองทำให้นะครับเครื่องยนต์ของเราหลวมเร็วกว่าปกติโดยเฉพาะน้ำนะครับน้ำจะทำให้ปลอกสูบบวมเป็นบางจุดหดตัวเป็นบางจุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำให้ปลอกของเราเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับรถจะมีอาการควันดำปนขาวนะครับอ่าเร่งไม่ออกนะครับกินน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเรามาดูกันนะครับหลังจากที่ด้านหน้าของหม้อกรองอากาศเราได้ต่อฝาปิดครอบลงมานะครับครอบรูอากาศลงมานะครับอ่าตอนนี้ไม่มีน้ำเข้ามาภายในกรองอากาศแล้วนะครับฝั่งทางด้านหน้าส่วนฝั่งทางด้านหลังเราได้ทากาวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นะครับไม่มีน้ำเข้ามาภายในหม้อกรองอากาศแล้วนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังก็แสดงว่าเราได้แก้ไขปัญหาจุดนี้ผ่านไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รู้ไหมว่านะครับ ก่อนที่นะครับก่อนที่ผมจะมาแก้ปัญหาตรงนี้จบแก้ปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ในตระกูลสคุปปี้ซูเมอร์ X นะครับจบได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมทำเครื่องไปเครื่องหนึ่งนะครับอ่าเขาไปทำมาจากร้านอื่นก่อนผ่านหน้าฝนปั๊บเครื่องยนต์หลวมนะครับเขาก็มาทำกับผมก่อนเข้าหน้าฝน พอเข้าหน้าฝนปั๊บนะครับ ฝนตกรถวิ่งผ่าฝนนะครับน้ำเต็มหม้อกรองเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะผมก็เลยมาหาสาเหตุว่าน้ำเข้ากรองได้อย่างไรนะครับมันก็เข้าได้จากฝาปิดด้านหน้านะครับเพราะว่าน้ำมันไหลผ่านหน้ากรองอากาศเวลาเราไปคว้าลูกโตแรงดูดมันเยอะมันก็ดูดน้ำเข้าไปภายในกรองอากาศนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพอหม้อกรองอากาศอุดตันมันก็จะไปดูดนะครับ อากาศเข้าฝั่งทางท่อ ไอ ดี ที่มันรั่วที่มันหลวมจุดข้อต่อนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่ายิ่งหนักไปกันใหญ่เลยนะครับอ่ารถจะมีอาการควันดำควันขาวปะปนกันกินน้ำมันเครื่องนะครับหลวมภายในระยะเวลาเดือนเดียวนะครับที่วิ่งผ่าฝนนะครับทุกท่านนะและอีกสาเหตุหนึ่งถ้าน้ำเข้าไปภายในหม้อกรองแล้วแน่นอนครับมันจะต้องลงมาที่ห้องเฟืองท้ายนะครับก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเห็นไหม โดยปกติน้ำมันเฟืองท้ายนะครับมันจะเหลืองเป็นปกติหรือว่าอ่าเหลืองขุ่นๆถ้ารถไม่มีการเปลี่ยนถ่ายแต่ตอนนี้มันเป็นสีน้ำแช่ข้าวเห็นไหมอ่ามันจะขุ่นนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้ก็คือน้ำเข้าไปในห้องเฟืองท้ายแล้วนะครับดีหน่อยรถคันนี้ลูกค้าสังเกตอาการได้นะครับรถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับลูกค้าเอารถเข้ามาให้ทำการตรวจเช็คนะครับพี่น้องนะเราก็ได้ทำการตรวจเช็คเรามีประสบการณ์อยู่แล้วเราก็รู้นะครับว่ามันต้องเป็นเรื่องของกรองอากาศอย่างแน่นอนเราก็ได้ทำการแก้ไขอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขแล้วรถติดง่ายเดินเบาได้นะครับเร่งได้เป็นปกติพร้อมที่จะส่งงานแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ